สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ แล้วก็สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าจะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามไมก็ไม่แนะนำนะคะ ให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณคือชาวธาตุลมนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้วนะคะสำหรับ พื้นดวงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีละเรื่องดีกว่า ว่าชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาบอกว่าตัวคุณต้องการโอกาส ตัวคุณต้องการโอกาส ต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ต้องการได้โอกาสที่จะเริ่มต้น สิ่งดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความมั่นคง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตัวคุณต้องการมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ไม่รู้สึกว่าตัวคุณ เอ่อ อาจจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าตัวเราอยากจะได้รับโอกาสนั้น แล้วตัวเราสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า คว้าโอกาสนั้นมันมาได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องดีกว่าเนาะ อืม การงานนะคะ ไพ่การงานของชาวราศีกุมลัคนากุมที่เป็นไพ่ไม้เท้าไม่ขึ้นมาเลย แต่นะคะ แต่ว่า ตัวคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานนะคะ อ่า อยากมีเงินแล้ว อยากมีความมั่นคงในเรื่องราวของการงานฐานะแล้วนะคะ แต่ว่านะคะ ตัวคุณคือ ตัวคุณอะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น มีความมุ่งมั่นปรารถนาอันแรงกล้านะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น โดยเฉพาะการงานนะคะ แต่ว่ามันยังติดอยู่ที่ไพ่แฮงแมนแบบนี้นะคะ อืม ในเดือนสิงหาคมนี้ถามว่าชาวราศีกุมลัคนากุมมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะได้เปลี่ยนแปลงการงานหรือไม่ ไม่มองว่าการเปลี่ยนแปลงยังในเดือนสิงหาคมนี้ยังยังไม่ได้นะคะอืม ยังยังคงต้องทำงานที่เดิมต่อไปอยู่นะคะแต่ว่าตัวคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ ก็อาจจะทำได้แค่ว่าไปเขาเรียกว่าส่งเรซูเม่นะคะยื่นใบสมัครเรียกสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนสถานที่ทำงานในเดือนสิงหาคมนี้นะคะอืม ก็ยังคงต้องทำงานในที่เดิมอยู่เพราะว่ามันติดไพ่แฮงแมนอยู่นะคะทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ยอยากจะออกมายังไงก็ตามนะคะอืมก็ยังก็ยังจะอยู่ที่เดิมอยู่ในเดือนสิงหาเนาะ ก็ถ้าหากไม่มองว่าถ้าตัวคุณลองลองยื่นใบสมัครหรือว่าส่งเรซูเม่นะคะดูนะคะว่า จะ อาจจะมีแนวโน้มนะคะที่จะได้รับโอกาสในการ ได้นัดสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าจะได้เริ่มงานจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เดือนสิงหาคมนะคะ หรือว่าบางคนนะคะบางคนอาจจะได้รับการชักชวนนะคะจาก ที่ทำงานองค์กรเดิมๆที่คุณเคยเดินออกมาแล้วนะคะเคยเคยลาออกมาแล้วหรือว่าอาจจะมีคนที่ทำงานเก่านะคะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะที่อาจจะมีการพบเจอพบ พบเจอกันแล้วก็อาจจะชักชวนไปทำงานด้วยนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากว่าผลตอบแทนมันดีกว่านี้งานดีกว่านี้แล้วก็คุณมองว่า ในอนาคตคุณสามารถที่จะเติบโตนะคะในในด้านนะคะการงานได้ก็หมายมองว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนั่นเองเนาะ การงานไปแล้วการเงินค่ะการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมที่เป็นไพ่เงินจริงๆขึ้นมาสองใบนะคะได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะกับไพ่ควีนถือเหรียญค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมไม่รู้สึกว่าตัวคุณมีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินมากๆเพราะว่าไพ่ใบสรุปก็ได้เป็นไพ่ Emperor เช่นเดียวกันนะคะอืมเป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้เงินอย่างดีนะคะอ่ามีการทำ เขาเรียกว่ามีมีเงินที่จะใช้เงินต่อเงินนะคะแล้วก็มีการวางแผนการจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าตัวชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะมีความคิดริเริ่มนะคะที่อยากจะลงทุนนะคะเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการทำเงินได้มากขึ้นแต่ไม่มองว่าเมื่อไพ่แฮงแมนมันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะอยากจะให้ไตร่ตรองให้ดีนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะเราอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะก็ต้องศึกษาให้ดีในช่วงเดือน สิงหานี้อาจจะยังไม่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะลงทุนนะคะต้องอาจจะเป็นอา อาจจะต้องเป็น ช่วงปลายปี หรือว่าอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าเลยนะคะ ที่จะลงทุนได้เนาะ ตอนนี้ก็ลอง ศึกษารายละเอียดนะคะ ขั้นตอนหรือว่าความเสี่ยงนะคะ ในการลงทุนธุรกิจที่คุณต้องการจะทำนะคะนะอืม แล้วก็นะคะ การเงินของชาวราศีท่านราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก็อาจจะมีอาจจะหมดไปนะคะ ในเรื่องราวของ บุตรบริวารนะคะบุตรบริวารนะคะ การซื้อของขวัญของฝากนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่เดินทางขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ จะเป็นไพ่หกดาบนะคะ กับไพ่อัศวินถือดาบนะคะ รวมกันกับไพ่หก ถ้วยด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการเสียเงินในเรื่องการเสียเงินไปกับการเดินทางซื้อของขวัญของฝากได้เช่นเดียวกันนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่มองว่าน่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ไม่มีโชคลาภแบบฟลุกๆอย่างเงี้ยจะไม่มีนะคะ แต่ว่าโชคลาภที่ได้มานะคะ อาจจะเป็น ลาภปากซะมากกว่านะคะ อาจจะเป็นลาภปากหรือว่าโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หรือว่าจากคนรู้จักที่เขาหยิบยื่นมาให้นะคะ แบบนี้มากกว่านะคะ แต่จะไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแน่นอนนะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศี กุมลัคนากุมให้ระมัดระวังนะคะ ใน สุขภาพในเรื่องของความคิดนะคะ คิดเยอะคิดมากเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น ปวดหัวไมเกรนโรคเครียดนะคะ คอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ เป็นไปได้ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ การเดินทางนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุด้วย อย่าใจร้อน อย่าขับรถเร็ว อย่าหัวร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆไว้เนาะอืม ก็เป็นแค่การเตือนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนเนาะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้ว ในเรื่องราวของความรัก ความรักนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกความรักไปอีกคลิปนึง ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย หาได้จาก playlist นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไมค์จะอ่านตามหน้าไพ่นี้ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ความรักสำหรับคนโสด คนโสดถามว่าในช่วง เดือนสิงหาคมนี้จะมีคนเข้ามาไหมนะคะ ไม่มองว่ามีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ กับคนใหม่ๆจากการเดินทางนะคะ ไพ่อัศวินถือถือดาบนะคะอืมไพ่หนึ่งถ้วยตำแหน่งตัวตนของคุณด้วยนะคะอ่านะอ่าไม่มองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้มี จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ รวมทั้งอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้อ่าเจอคนเก่าๆด้วย อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอกันเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเปล่าตรงนี้ขึ้นอยู่ที่คุณเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะ สำหรับ คนที่นะคะ มีคนคุยแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มองว่า ไพ่แฮงแมนมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แหละ หรือว่าตัวเขาก็อาจจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของกับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่ามันมันยังคงไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะอ่าแต่ว่าเหมือนกับมันมันยังพัฒนาไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ยังรู้จักกันไม่มากพอนะคะอ่าทางอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะพัฒนาแล้ว แต่ก็อาจจะมีอีกคนหนึ่งที่ยังอยากจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ การเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงจะยังไม่มาถึงนะคะ อาจจะเป็นแค่การพูดคุยนะคะ ถามความรู้สึกนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะพัฒนาต่อไปไหม ติดไพ่แฮงแมนอยู่ยังไม่พัฒนานั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยนะ เพราะว่าการที่เรากับเขาคิดไม่เหมือนกัน มันก็ทำให้เรา คิดเยอะคิดมากเครียดน้อยใจ แล้วก็จะพานโมโหได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือน สิงหาคมนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ความสัมพันธ์มัน มันเหมือนกับว่าตัวเรานะคะกับกับตัวเขา คือถ้าหากว่าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ไพ่ความมั่นคงยังขึ้นอยู่นะคะ ไพ่ Emperor ไพ่สิบเหรียญนะคะ ยังมีความมั่นคงให้กับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะดูจืดชืดสักหน่อย ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ Hangman นะคะ ไพ่ถ้วยไม่มีเลยนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ทำงานนะคะ ทำงานใช้เวลาไปกับการทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่ตัวเราเองเนาะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่หวานแหววนั่นเองนะคะ ก็เห็นแล้วว่ามันไม่หวานแบบนี้ก็อยากจะให้เติมความหวานให้แก่กันสักหน่อยนะคะ อ่า ไพ่มันขึ้นมาบอกแบบนี้แล้วก็คือเป็นคำเตือน เราก็ต้องทำให้มันดีถูกต้องไหมคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับความรักบางส่วนนะคะ อ่า ของก็เป็นดวงโดยรวมของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและใจของคุณด้วย เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ